ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ผูทุกคนครับนี่ครับออกมาหาตกปลาครับหมายเก่าครับ นี่มากับน้องชายครับน้องแม็กครับมื้อนี้ครับ
สวัสดีครับ
เอ้ย แต่คือว่าละมารถใหญ่มื้อนี้ มาตรฐานอยู่ กำลังมาหอดครับโอ้ฝ่าคือสิปิดฝนตกวะเนาะมื้อนี้ อากาศนี่คือเป็นยังสีว่ามื้อนี้ <laughs> ครับ กำลังสิขนของลงไปครับ โอ้ ดีแต่คือพ่อขนมปัง <laughs> ได้แวะซื้อพอดี <laughs> ซื้อไว้อยู่บ้านลงเอามา ดีแต่คือพ่อ ได้ซื้อในรัตนบุรีออกมาพอดีไปขนของไป ขนลงไปกันครับ รถไปบ่ได้ครับนอกจากติดทราย นี่ครับ มาไม้เก่าแล้วครับพี่น้อง มีน้องชายอยู่ในอำเภอศรีขออยากมาเหรียญน้ำครับ มาหรือบ่ดอก อากาศปิดครับพี่น้องย่านฝนตกอยู่ครับมื้อนี้ครึ้มหมดเลยครับ
มัดคันเบ็ด
กำลังประกอบเบ็ดครับ กี่คันวันนี้
สิบคันครับผม
สิบคันใช่ไหม
สิบคันครับ
โอ้ มีแต่ของแท้เลยมีแต่สิบฟุตเลยวันนี้ นี่ครับเหยื่อผสมแล้วครับ ตัดนมปังกัน ครับเป็นตะกอวิ่งครับ นมปังบีบ ลงลูกแรกกันครับ แต้มแรกมาแล้วครับ กินแล้ว อยู่วะอยู่อยู่ไหมเนาะ โอ้
อยู่อยู่ ตัวเล็ก
นี่คันคันหนึ่งนี่น่าจะกินแล้วคันนี้ย้อนมาแล้ว เร็ว ตะโกครับตัวแรกครับ ไม่ใหญ่ นี่ดูคันนี้ก่อน
วางเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้นู่นพาดนู่นวะเบ็ดมันเปื้อนแล้วเนาะ เบ็ดมันเปื้อนพาดไว้นู่นเออพาดใส่กิ่งไม้ไว้เออให้มันอยู่อย่างนี้ เออนั่นมันเบ็ดมันจะไม่เปื้อนมีผ้าอยู่นี่ อยู่นี่
ในตัวไหนตัวนี่ว่ะหย่อน
มันหย่อนมาแล้วไหนลองวัดมาเลย อยู่ไหมเห็นมันหย่อนมาเรื่อยๆน่าจะเป็นตัวเล็กมั้ง
โอ้อยู่
อยู่ไหม อยู่อะ
โอ้ยติดต่อพี่
ฮะ
ติดต่อ
อยู่ต่อ เอา
อยู่พี่
ดึงอีกแล้วครับ วันนี้ให้น้องแม็กเป็นคน อัด น่าจะตัวงามอยู่มั้ง
นี่
นี่ดูช่องกลางนี่เบ็ดมันไปพันกัน
นี่มัน
มันออกยัง เบ็ดพันกันแล้วไม่เป็นไร
เอาละ
พันกันมาอยู่ น่าจะตัวงามอยู่มั้งตัวนี้ ตัวงามไหม
อยู่
ฮะมีไซส์ป่ะ
ครับ
สวิงไหม
มีมีมีสวิงไหม
กูเดี๋ยวสวิงก่อนมีไซส์ครับ มันกินไม่แรงเลย
ไม่เลย
ตัวใหญ่จะกินไม่ค่อยแรงโอ้มีไซส์ครับตัวนี้ เปิดหน้าลอกให้เด้อนิดหนึ่ง งัดมันลอยก่อนถึงจะตาใกล้ โอ้มีไซส์มีไซส์ นี่โอ้ เออนะทำมา
โอ้
แรง
แรงดีเว้ย
ปลาแม่น้ำมูลครับของแท้
เฮ้ยพี่คันรถ
ไม่เป็นไรลอกไม่เปียกน้ำ โอ้เดี๋ยวนี้ มาไหมงัดเข้าสวิงเลย เออโอ้ใส่สองโล ไม่ขาดสองโล
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ของใหญ่มาแล้วครับ โอ้สุดยอดสุดยอด
ครับ
เซียนเซียนใหม่อยากลองครับมาถึงได้จัดเลยครับ อ่า ของแท้ครับน้องชายบอกแรงรุนแรงจริงๆแรงไหม
มันครับมัน
มันกว่าปลาบ่อนะ
ใช่ครับ
โอ้อยากเล่นปลามูลครับ เต็มที่สองครับ ตัวเล็กครับ มาแล้วครับ โอ้ไม่เล็กหรอกใหญ่กว่าตัวแรกอยู่นิดนึง
มันมันครับ
แต้มที่สามครับมาแล้วครับ ปิดนาลอกอย่างเดียวครับเปิดไม่ได้ครับ ลากออกเม็ดหนึ่งสองเม็ดเข้าตออย่างเดียว อัดอย่างเดียวครับวันนี้ปลาแม่น้ำมูลเปิดลอกไม่ได้ มาเปิดคือใกล้ๆครับ มีตาแกตาแกมาตกตรงนี้สองวันครับแกโทรมาบอก วันนี้ผมมาแกไม่ได้มาครับ โอ้ รอต่อไปครับ น้องแม็กเอาอีกแล้วครับ เป็นไง
อยู่ครับ
มีไซส์ไหม
มีไซส์มีไซส์ครับ
โอ้น้องแม็กว่ามีไซส์ครับพี่น้อง เอา วันนี้อัดอย่างเดียวครับผมจะตักปลาให้อย่างเดียว <laughs> บอกว่ามีไซส์ครับโอ้โหมีไซส์ครับ เรียบร้อยครับ น่าจะโลโลนิดๆได้อยู่ครับ
หมานนะครับ
โอ้แต้มที่สี่ว่ะ
เดือนที่สี่ครับ
โอ้วันนี้กินแต่เช้าเลยครับ ตาแกมาอ่อยไว้ให้บ่แกมาตกเมื่อวานแกว่าได้สี่ตัว วันก่อนแกว่าได้สี่โล โอ้ใสงามแล้วครับพี่น้อง ครีมมีครีมมีนั่นครีมทับไว้อยู่ตรงมือนั่นนะ ปากเหนียวมากครับปลาจอกปลาตะโกกหักคีบด้วยนะ ถ้างั้นติดกระชัง เออหักแค่นั้นพอ นานครับ นี่เป็นเหยื่อชุดแรกครับได้สีแล้วครับ รุ่นต่อไปครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง มีไซส์ไหม
มี
โอ้น้องแม็กว่ามีไซส์ครับ มีไซส์มีไซส์ โอ้
เอา
มัน <laughs> ไอ้นี่เกิน <laughs> เอามายกเอานี่มายกทางนี้ ถือทางสวิงด้วย ไซส์โลแล้วครับนี่ไม่ขาดโลเนาะตัวนี้
พี่พี่พี่ ไดโลครับ
โอ้ไซส์โล น่าจะโลพอดี กำลังโยนลงเหยื่อชุดที่สองครับเดี๋ยวปั้นเหยื่อกันครับนี่ครับเก็บตะกร้อขึ้น ที่เปลี่ยนเหยื่อชุดที่สองครับ ได้มาสี่แต้มหาแต้มแล้วครับ แต้มที่ห้าใช่ไหมนี่แม็ก
ใช่ครับ
นี่ครับมั่นใจในเหยื่อครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ครับประมาณโลโอ้
โอ้
ยกลอยเลยคันใหญ่เนาะ
เดี๋ยว
ประมาณโลโลเสียๆได้อยู่เนาะ
โลโลนิด
อืม
ยกลอยเลย
ยกลอยเลยแล้วคันสิบฟุตเนาะ
โอ้ยโอ้ยหลุดแล้ว พี่พี่พี่
เอาเชือก หักเกเลย โอ้
ไหน
ไก่กับคัน มาต่อไก่นะว่ามือใหม่วะ ให้แม็กเฝ้าเบ็ดเด้อมือใหม่จะเอาไก่มา ลอยน้ำข้ามไปต่อฝั่งนู้น
จะขอหลุดไหม
เป็นไง โอ้มีตัวงามๆครับพี่น้องมือนี้ รอต่อไปครับเหยื่อชุดที่สองครับนี่
ป่าไว้กลางร่มมาอันนี้
โอ้ไก่กับคันดีครับ โอ้มันก็สบายพอปานนี้แล้วหัวหน้าสิสบายทำไหน
นะครับ มวนครับมวน
ผู้ใดว่าคนตกปลาที่มาลำบากลำบากครับ เมืองเตโฮมครับ
มีพัดลมพ่วงครับ
โอ้มีพัดลมพร้อม โอ้ยเสียวเย็นทำไมอีกมันก็สบายพอปานนี้ละ รอแต่ปลากินทำนั้นแม่นวะ
รอแต่ปลากินครับ
<laughs> โอ้ยหัวหนาวสบายเกิน รอครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ อยู่ไหม มีไซส์ไหม
นี่นี่
โอ้น้องแม็กบอกก็มีไซส์ครับ เตรียมสวิงกัน ถ่ายตอนดึงไม่ได้ครับ เพราะว่าปิดเบรกหมดเดินมานี่วะเดินไปนู่นทำไมมันค่อมกัน เออนี่เดินมานี่มาช่องมัน โอ้มีไซส์ มีไซส์มีไซส์ไหม
นี่นี่ครับ
โอ้น้องแม็กบอกมีไซส์ครับพี่น้องมีไซส์ครับ โอ้ยไซส์สองโลบวก
อุ้ย
เนาะ
ใส่สอง
แต่กินไม่แรงนะ
ปั๊บ
โอ้ หมายมากเอ้ามาถือเอา ถือโทรศัพท์ด้วยโอ้ย ใหญ่เลยครับพี่น้อง ตามหาเจออีกแล้วครับ
กินไม่แรงครับ
กินไม่แรงแต่ว่าใหญ่ใช่ไหมโอ้หนักเลย
ใหญ่ สองบวกครับ
<laughs> สองโลบวกน้องแม็กบอก นี่ครับ เปิดหน้าลอกว่าอะไรครับตกปลามูลครับลากออกได้เม็ดหนึ่งสองเม็ดคือเขาตอเลยครับห้ามเปิดหน้าลอกเด็ดขาด คันโกงวัดเลยครับ ตาต้องมองครับ อุปกรณ์ต้องหลายครับ
ลองยี่ห้อนี้ไม่ค่อยดีว่ะ
ตะกัว ตะกร้อลูกหมุนเบ็ดต้องหลายเพราะว่าเพียงกับตอขาดเขาตอขาดหมด วันนี้ผมปั่นเหยื่อตีเหยื่อกับทายให้ครับให้น้องแม็กอัดอย่างเดียวมือนี้ สมกับอยากมาวะครับหัวหน้า
สมเขาอยากมากแล้วครับ
สมกับอยากมานะ สุดหนาให้เมียมานำเห็นวะ
แมนครับ
โอ้แม่นครับ ขายของมือนี้ ปิดร้านโอ้ให้เมียขายเจ้าของหนีมาตกปลา
นะครับ
โอ้งามเลยครับ ใส่กระทั่งครับ โอ้ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายครับ ได้มีอีกตัวหนึ่งครับ ประมาณโลโลโลกว่า โลสี่โลห้าแล้วครับตัวนี้ พอดีถ่ายไม่ทันครับ โอ้ หักเกียยัง หักขีบหลังออกกัน
เดี๋ยวเนาะ
อันนี้ผมปั่นเหยื่ออย่างเดียวครับ ปั่นมาท่านแล้วทำชุดที่สามครับกินแล้วครับ กินอย่างในเบ็ดหลายครับสิบขั้นครับ ดีนะมาสองคน กันมาคนเดียวห้องไห้
ครับ
โอ้ตัวงามครับ เอาใส่ใส่ใส่กระซังไว้
มันไม่ตายเนี่ย
เรืออยู่สองคันเสียแล้วกินแล้วครับคันหนึ่งครับ เดี๋ยวปั่นเหยื่อกันครับพี่น้อง ให้น้องแม็กอัดอย่างเดียวมือนี้ รอต่อไปครับขึ้นมาแล้วครับบันนี้จะตกเด้อ ยานเดี๋ยวตกอยู่ <laughs> พายุเขา
โอ้
เป็นไงแม็กฮะ
ติด
เขาต่อ
เออ
โอ้ยดึงอย่างแรงนี่แหละมันดึงนานอย่างนี้แหละ ปัญหาปล่อยไปก่อนติดปลาไหมหรือปลาไม่ติด
ไม่แน่ใจ
ปล่อยเอ็นออกไปสิ ดึงไหม ไม่ดึงออกแล้วมั้ง
ไม่ดู
เนี่ยครับปลาหลุดแล้วมั้ง
โอ้เสียดาย
ไม่จังหวะแรกมันลากเข้าตอแล้วที่แม็กบอกว่าหนัก หนักหนักมันติดตอแล้ว
อืม
ปลาน่าจะไม่ติดแต่จังหวะแรก ใช่ไหม มีไซส์ไหม
ไม่ใหญ่นะ
ฮะ
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ บอกว่าไม่ใหญ่ครับ สิบคันครับ โอ้
ลอยเลยครับ
แดดเดียวแดดเดียว
ลอยเลยครับ
งัดลอยเลยใช่ไหม
งัดลอยเลยครับ
อ้าวเก็บแต้มไปเรื่อยครับตะโกครับ วันนี้มีแผนกอัดปลาให้ครับ ให้ข่อยนี่ปั่นเหยื่ออย่างเดียวครับพี่น้อง ปั่นเหยื่อนะครับนี่
ที่มันตายไปแล้ว
เอา รอต่อไปครับพี่น้อง ยกหล่อเนี่ยทำไมคันโกงทำไม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอาไหม มีไซส์ไหม
ใหญ่ใหญ่เลย
อู้ตัวนี้ใหญ่ครับน้องแม็กบอกว่าใหญ่ครับอู้เอาหัวหน้าเอาหัวหน้า
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่
อู้ดึงคันโกงเลยครับยกล้อเลย ตั้งคันตรงอย่างเดียวครับ ปล่อยไม่ได้นะครับปล่อยเข้าตอครับ อู้น่าจะ
มีไซส์ใหญ่
มีไซส์ฮะ
ใหญ่เลยครับ
ใหญ่เลยใช่ไหมโอ้ย ดึงคันโกงเลยครับยกล้อ พันกันก็ช่างมันเบ็ดเราเอง มันออกข้างอยู่แล้วมาถึงนี่แล้ว พันช่างมัน อู้ ไหน อุ้ยไม่ไม่ลอยเลยครับอุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เห็นตัว
ใจเย็นครับใจเย็น
ตั้งมันลอยก่อน ปลายังไม่ลอยเลยครับ เปิดเปิดหน้าลอกด้วยเด้อนิดหนึ่งเด้อ มานี่แล้วมานี่แล้ว มองยังไม่เห็น ใจเย็นใจเย็น
โอ้
โอ้ วันนี้มีมืออัดปลามา สบายเลยครับผม ไม่ต้องอัด โอ้หวานเจี๊ยบ
สวย
เอา ใส่สองโลเลยครับนี่
ออกนู้นเลยพี่ออกนู้นถอยหลัง
ฮะ
พี่ถอยเลยง่ายกว่า
โอ้ ได้คนหมานมาครับวันนี้ โอ้หนัก
หมานครับ
ใหญ่ สองโลไม่ขาดเนาะรู้แต่ว่าเทินอยู่แล้ว
ผ่านสองโลผ่านครับตัวนี้
โอ้ ตะโกครับปลาจอก คันนี้ตอนขึ้นเลยเนี่ย
เอาแกะได้ไหมนี่
กินลึกเกินฮะไม่ต้องแกะ ตัดเอาใส่ผ้าจับ
เดี๋ยวเอาผ้า
ตัดครับลึกเกินครับแกะไม่ได้ โอ้ให้อัดปลาอย่างเดียวครับโอ้แน่นอนแน่นอน อ๋อวันนี้มีสบายเลยครับผม ปั้นแต่เหยื่อ ตีอย่างเดียววันนี้ โอ้สมกับอยากมาไหมครับ
ผมผมอยากมาเลยครับนี่
สมอยากมาหาจังหวะจนมาใช่ไหม คุณนะเริ่มเริ่มขึ้นแล้วขึ้นมาทีแล้ว เริ่มตอมเหยื่อแล้วครับพี่น้อง โอ้เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
มีไซส์มีไซส์
โอ้มีไซส์บ่โอ้ ดูคันครับ นี่คันกาไฟสิบฟุตครับ โอ้มีไซส์ใช่ไหม โอ้ กินติดต่อกันเลยครับนู่นข้ามไปฝั่งนู้นเออนั่น มีไซส์ครับ โอ้ อู้อู้อู้เปิดหน้าเราหน่อยนิดนึง เอออยู่ตรงนั้นอ่ะเพราะว่าช่องมันอยู่นั่น อู้ไซส์เดียวกันครับพี่น้อง เป็นไงครับ อุ้ย
สะใจครับสะใจ
สะใจ โอ้
ผมสองปลาแล้ว
โอ้อย่างงี้เมียบอกว่าไปอีกเด้อไปอีกเด้อ ว่างวันเสาร์ใช่ไหม
วันเสาร์วันเสาร์
ว่างวันเสาร์ <laughs> วันธรรมดาขายของใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้เกเรใช่ไหม
วันนี้เกเรหนึ่งวันครับ
เกเรหนึ่งวัน
อ่ะถอยหลังมาเลยพี่
โอ้สมกับอยากมาครับพี่น้อง
ไม่ผิดหวังครับวันนี้
ไม่ผิดหวัง ตามอ่อยไว้ให้สองวันใช่ไหม
สองวัน
<laughs> เพิ่นมาเพิ่นว่าไดเพิ่นว่าโมโตได้แล้วเขาอ่อยไปให้ย่างมาหลายเพิ่นว่าที่แท้เหยื่อเพิ่นปลาบ่กิน โอ้ย ตาเราโทรมาโมโตได้บ่ ได้แปดเก้าตัวแล้วว่างั้น มันก็กินแล้วเขาอ่อยไปให้ย่างมาหลายเพิ่นว่า บ่ได้แท้เหยื่อเพิ่นมันบ่เข้า <laughs> โอ้ นี่ครับผมมั่นใจเหยื่อครับ นี่ครับเหยื่อครับ มั่นใจเหยื่อครับพี่น้อง เดี๋ยวปั่นขั้นนั้นกันครับ เบ็ดของโชกุนครับเบอร์เจ็ดกับเบอร์แปด บ่แพงครับใส่เบ็ดซองบ่ได้นอกจากขาดหลายมันอีกเสียไปสามลูกแล้วตะก็ <laughs> นะครับเดี๋ยวยักเบ็ดกันครับนี่ครับพี่น้อง เที่ยงยังเที่ยงแล้วไหมเนาะ ครึ่งวันแล้วครับโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ต้องยกขึ้นเดี๋ยวทางใจเดี๋ยวล้วงเอาสีลามสีลามไปครับพี่น้อง
แม่งดีดแรงชิบเป่ง
นี่ครับพี่น้องปลาครับ มือหนึ่งมือปิดกล่องครับ อู้นี่ก็แปดเก้าโลแล้วครับพี่น้อง
โอ้โห
เดี๋ยวกระช่างจะแตกครับผมสิเอาออกมาลามครับตัวใหญ่ครับ
เอาเอายกขึ้นเลยดีกว่ามั้ง
ฮะเม็ดไม่ต้อง จับเอา
จับเอามันจะบอไม่
ยกขึ้นเดี๋ยวมันจะทะลุ
ฮะ
เดี๋ยวมันจะทะลุ
ไม่มันเหนียวอยู่เรายกขึ้นข้างบนดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวครับสิลามขาลามเบรกก่อนครับ ออกลามแล้วครับพี่น้อง มีตัวงามๆเลยครับ ขุนปลาลามไว้สองขางครับ หลุนต่อไปครับ ตอนนี้ตัวใหญ่ออกลามไปหกตัวครับ อยู่ไหม ฮะ
น้อยเหรอ
ตัวน้อยปะ
อยู่ปะ
บ่ใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่หรอกพี่
พันกันเลย โอ้ กับบ่น้อยดอกซ้ำแขนเล็กน้อย
มาแล้วครับ หลังจากที่นั่งคอยไป
หลังจากคอยมานานครับสงสัยปลาข้าวปลาข้าวกวนกับปลาโดแหละครับ
นาน
หายไปสักพักแล้วครับพี่น้อง เริ่มมาอีกแล้ว ปลาขาวแล้ว กวน
มีผ้าแล้วพี่
โอ้ก็พอแล้วอยู่ดอก
มดมด
สบายครับมื้อนี้บ่ต้องอัดปลาครับ มีแผนกอัดปลาให้ครับก็ให้ปั่นเหยื่อกับตีเหยื่ออย่างเดียวครับมื้อนี้ สบายพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ บ่ต้องเฮ็ดหยังหลาย โอ้ ตึกน้ำลึกครับ ต้องบรรยายครับ เนี่ยไก่หมดแล้วครับ จะเอาให้หมดแล้วมือนี้ ผมหมดก็ต้องปั่นใหญ่ขึ้นครับ รอต่อไปครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ มีสายไหม
มาแล้วครับ น่าจะมีอยู่นะตัวนี้
มันทายตอนปลาดึงบ่ได้หรอกครับเราต้องฝ่าไปวัดครับ ว่าบ่ได้เปิดหน้ารอครับเปิดบ่ได้ครับสิดึงเข้าต่อ มีสายไหม น่าจะมีนะ
มีอยู่ครับมีอยู่
เปิดหน้าลอกหน่อยนิดนึง
ได้อยู่มีอยู่
ฮะ วัดยกหล่อเลยนะครับปลาดึง ใส่โล่ครับ โอ้ทีนี้ก็ดึงคันโกงนะ คันเปิดหน้าลอกบ่ได้ลากไปได้เม็ดนึงนี่เรียบร้อยครับพี่น้องเขาตอมัน
งานเข้าครับ
ขนาดบ่เปิดหน้าลอกก็ยังเขาตอ ขาดตะกัวไปสามลูกครับมื้อนี้ ทั้งชุดเลยครับตะกัวตะกอครับ เนื่องจากตอหลายครับในมูลครับ เปิดหน้าลอกบ่ได้แล้วครับต้องนั่งเฝ้าใกล้ๆเพราะแต่ลากคันโกงก็ต้องไปวัดเลยครับ ดีมีแผนกมาอัดให้มื้อนี้ มาอีกไหมทีนี้
มาครับมาเดี๋ยว
มาครับ <laughs> มาแน่นอนใช่ไหม
หาเวลามาแน่นอน ครับ
รอโอกาสก่อน
รอโอกาส
รอโอกาสดีๆก่อน เอาขึ้นมาหองเลยแหละ ปลาจอก
เอ้ามันถือเป็นจังไดนี่
ฮะ เบ็ดมันทะลุลงไปดิ หัวหน้าเบ็ดมันทะลุออกปลดออกจากนี่กัน ปลาจอก คนลาวเอินไทยเอินปลาตะโกก คนแรกเอินปลาโจกเลยครับ จะขาดแล้ว
อืม
อ่าแน่นอนแน่นอนอ่าใส่กระทั่ง โอ้หมานเว้ย
มันครับ
คนมานํนี่หมาน เบ็ดกับเบ็ดเขาเองเลยครับนี่ทั้งสิบขั้นครับ ไอ้ผมมาใส่ เดี๋ยวปั่นเหยื่อนะครับพี่น้อง ปั่นเหยื่อกับโยนเหยื่ออย่างเดียวละมือนี้ รอต่อไปครับพี่น้อง ใบสามกัวแล้วครับเนี่ย โอ้ย
มาแล้วครับมา
เอาละครับ ค่ำแล้วครับ ตัวสุดท้ายไหมนี่ ยกล้อเลยครับตัวนี้ ยกล้อไหม
ยกล้อครับยกล้อ
โอ้ได้เจอแล้วใช่ไหมยกล้อ ดีนะนั่งเฝ้าถ้าไม่เฝ้าตกน้ำ อู้มีไซส์ไหม
ไซส์ครับมีไซส์ครับ
โอ้มีไซส์อู้ ลูกสุดท้ายแล้วครับจะได้กลับบ้านแล้วครับบอกว่าขอ มานี่วะคนออกมานี่ โอ้มีไซส์ครับ โอ้ ไซส์สองโลแล้วนี่ ไซส์มาตรฐานครับพี่น้อง เอ๊ะบอกว่าคันแรกเดินหันไปนู่น
โอ้หันไปนู่นเสียแล้ว
ไอ้นู่นมันก็คันสุดท้ายแล้วเนาะคันแรกก็ตรงนี้แหละเนาะ เอาละครับพี่น้อง มีลุ้นนะครับ <laughs> ดึงยกล้อเลยครับ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เก็บแล้วครับพี่น้องค่ำแล้ว สี่โมงกว่าแล้วครับสี่ห้าโมงแล้ว กำลังเก็บครับพี่น้อง ค่ำแล้วครับกลับบ้านนะครับ ขนของไปนะครับ โอ้นมปังมันนี่ก็หมดไปสี่แผ่นเองครับ ใส่ไปสี่แผ่นครับยังไรครับ ตกได้ไรครับห่อหนึ่งครับ ขันบอกขึ้นล่าขันบอกกินหมด เก็บของหมดแล้วครับพี่น้อง อู้ บักงามๆเลย
โอ้มัดเงินแต่
โอ้ เอามาตรฐานนะเนาะเดี๋ยวหลุดเนาะ
หลุดไปไปเป็นยวงนี่คนไปเจอกับเฮ้ยหวานปากกันเนาะ
สำคัญมันจะเน่าแล้วนะ ไปติดตะข่ายเขาเนาะ
อืม
โอ้จะว่ามาหมานแท้เสียว่าแล้วเนาะ
คือว่ากูของผู้ใดจีเนาะ
เออขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นว่าเด้เนาะ โอ้
มันเริ่มนี่เนาะ
ใส่หมกเอฟเลยครับตัวนี้ อุ้ยผมเห็นเบาๆเด้อพี่น้อง มา โอ้นั่นก็หลายตัวอยู่ครับ
ยังมีนะครับ
ยังมีอีกอยู่ครับ ไหน โอ้ หลายอยู่ครับพี่น้อง ไปครับ หนักอยู่ครับพี่น้อง สิบโลกลัวอยู่แล้วเนาะ
อยู่
ตัวนี้ก็หกเจ็ดโลเจ็ดโลแหละ
สิบพัน
สิบผ่านในนี่อีก
ยังยืดพี่เหลือไหม
ยังยืดน่าจะหมด
เอาอย่างมากระสอบเท่านั้นวะ
กลับบ้านนะครับพี่น้อง มือใหม่ยังว่ากันไหมครับพี่น้องแม่น้ำมูลครับ วันนี้ก็ถือว่าหมานะปลาโดเขาครับพี่น้องช่วงบ่ายมา ปลาโดไรปลาหน่อยปลาหน่อยกระโดดหนี้ว่าเป็นยังเป็นยังมาแต่ปลาขาวเขา ไม่ได้แถเป็นปลาโดครับได้แต่ช่วงเช้าครับพี่น้อง บายบายมาปลาโดเขาครับ นี่ก็ถือว่าได้แล้วครับพี่น้อง ครับผมโอกาสหน้าว่ากันไหมครับผม